สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TT Premium Car ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพามาพบกับรถนะครับยี่ห้อหนึ่งนะครับนั่นคือ Mercedes-Benz นะครับรุ่นนี้เป็นตัว SLC นะครับสามร้อย ซึ่งมาพร้อมความสปอร์ตนะครับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าไฟหน้าของเขานะครับล้อแม็ก นะครับรวมทั้งกันชนหลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมตัว AMG นะครับซึ่งสังเกตด้านหน้าสัญลักษณ์ด้านหน้านะครับตัว AMG ทุกรุ่นเกือบของของ Mercedes-Benz เขาเนี่ยกันชนหน้าด้านล่างเนี่ยจะมีขอบคิ้วโครเมียมที่เราเป็นตัวสังเกตที่เราได้เห็นจากด้านหน้าเขาเลยทีเดียวไม่พอแค่นั้นครับรถรุ่นนี้มาพร้อมล้อนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับยางด้านหน้าเนี่ยให้มานะครับ สองสองห้า สี่สิบ นะครับ อาร์ สิบแปด เลยทีเดียวและด้านหลังนะครับ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เช่นกันนะครับความโฉบเฉี่ยวยังไม่พอแค่นั้นครับลายด้านข้างของเขาซึ่งความเอกลักษณ์ของเขาของรุ่นนี้มันเป็นรถสปอร์ตนะครับสปอร์ตเปิดประทุนด้วยนะครับแล้วก็เป็นสองประตูด้วยซึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถในฝันของลูกค้าหลายๆท่านเลยทีเดียวตัวผมเองก็เป็นรถในฝันของผมเหมือนกันนะครับมาต่อครับที่ด้านข้างของเขานะครับรุ่นนี้ก็ให้ความโฉบเฉี่ยวเหมือนกันนะครับซึ่งมองโดยรวมแล้วได้ให้ความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับซึ่งให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าถือว่าแรงม้าสูงมากๆนะครับไม่พอแค่นั้นมาพร้อมกับแรงบิดนะครับสามร้อยเจ็ดสิบนะครับที่รอบต่ำด้วยนะครับตั้งแต่รอบ หนึ่งพันสามร้อย นะครับซึ่งถามว่าแรงไหมผมว่าแรงมากเลยทีเดียวนะครับนะครับไม่พอแค่นั้นนะครับให้ระบบส่งกำลังนะครับเก้า speed ซึ่งเพียงพอกับกำลังของเครื่องยนต์ของคันนี้ซึ่งขับเคลื่อนตัวรถคันนี้ไปได้อย่างสบายและได้ความสปอร์ตอย่างแน่นอนนะครับหลังคานะครับรุ่นนี้สามารถเปิดประทุนได้นะครับบางคนอยากได้ feeling เปิดประทุนขับรถชมอากาศภายนอกฤดูหนาวนะครับหรืออยากจะได้ feeling ขับรถแบบสปอร์ตที่เต็มรูปแบบรุ่นนี้ก็สามารถเปิดประทุนได้จริงๆเราเปิดประทุนจากด้านในก็ได้นะครับนะครับซึ่งซึ่งให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยครับแล้วมาต่อกันที่ด้านในนะครับของรุ่นนะครับ Mercedes-Benz นะครับ SLC สามร้อย รุ่นนี้ ซึ่งบอกว่าสัมผัสแรกในการนั่งเลยอย่างแรกที่เบาะก่อนนะครับเบาะกับการตกแต่งภายในเนี่ยตัดด้วยแดงนะครับสีดำกับสีแดงซึ่งให้อารมณ์สปอร์ตมากๆครับนะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้เบื้องต้นนะครับว่าสามารถเปิดประทุนได้เป็นแบบนี้ ซึ่งให้อารมณ์เป็นรถสปอร์ตต้องถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับให้อารมณ์สปอร์ตขับกินลมนะครับทำให้เรารู้สึกได้อรรถรสได้สุนทรีในการขับรถอีกประเภทหนึ่งเลยนะครับมาต่อกันที่คอนโซลด้านหน้าเข้ามาต้องบอกว่า แผงแอร์นะครับช่องแอร์แต่ละช่องซึ่งเขานะครับเน้นการดีไซน์ที่ให้ดูอารมณ์สปอร์ตมากๆนะครับหน้าจอเนี่ยมาพร้อมเข็มนะครับตัวเป็นมาตรวัดเนี่ยเป็นอนาล็อกแต่ให้ความรู้สึกสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับเข็มเขาเป็นเข็มสีแดง แผงตัวหน้าหน้าปัดเขาเนี่ยยังให้เป็นลาย Kevlar นะครับซึ่งซึ่งทำให้เรารู้สึกดูแล้วท่านให้อารมณ์สปอร์ตพวงมาลัยนะครับจับกระชับมือมีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาด้วยนะครับมีการรับสายวางสายก็คือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับอย่างรถที่ควรจะมีถามว่าคันนี้มีให้ครบมากๆนะครับมาต่อที่คอนโซลด้านกลางนะครับให้อารมณ์สปอร์ตตกแต่งเป็นสีออกเทาๆจะเป็นเหมือน Kevlar แต่ก็จะไม่ใช่แต่คล้ายๆนะครับซึ่งก็ให้อารมณ์สวยแล้วก็ดูความสปอร์ตเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับหัวเกียร์ครับรุ่นนี้หัวเกียร์มีหัวเกียร์อยู่นะครับแล้วก็ยังมีการ ตกแต่งเป็นหนังนะครับตรงกลางแล้วก็ปั๊มสัญลักษณ์นะครับ SLC มาให้ซึ่งดูแล้วลงตัวมากๆครับนะครับไม่พอแค่นั้นครับจะเขายังมีปุ่มนะครับสามารถตั้งค่านะครับสั่งการตัววิทยุ นะครับที่หน้าจอเขานะครับแล้วก็รุ่นเปิดประทุนอย่างน้อยครับก็ต้องมีนะครับปุ่มเปิดประทุนที่อยู่ซ่อนไว้ตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ ช่องเก็บของเยอะเป็นรถสปอร์ตที่ช่องเก็บของเยอะรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ครับและ SLC สามร้อย คันนี้นะครับมาพร้อมไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน แค่นั้นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเราสนนราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับได้ขับรถสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะครับยังไงสุดท้ายฝากติดตามนะครับช่องของ TT Premium Car ไว้ด้วยยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับฝาก TT Premium Car ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ